shin megami tensei V 日めくり悪魔ドーン。
และปีศาจตัวแรกของ part นี้นะครับคือปีศาจเผ่าเทพนักรบคิชินและชื่อของเขาก็มีชื่อว่า
トール。
ธอร์หรือที่รู้จักกันว่าธอร์บุตรแห่งโอดินนะครับผมเทพสายฟ้าผู้ถือค้อนที่คอยช่วยเหลือปกป้องดินแดนแอสการ์ดดินแดนของเหล่าทวยเทพและคอยปกป้องเหล่ามนุษย์ด้วยเช่นกันข้อมูลภายในเกมนะครับบอกว่าเทพแห่งสายฟ้าและเทพแห่งการเก็บเกี่ยวของตำนานนอร์สเขามีพละกำลังที่ไม่มีใครเทียบเทียมมาพร้อมกับความจริงใจและความซื่อสัตย์อย่างเหลือล้นค้อนเหล็กของเขาโยเนียตามตำนานมันสามารถบดขยี้ศัตรูและบินกลับมาในมือของเขาได้เสมอหลังจากที่เขาขว้างมันออกไปเปรียบเสมือนกับสายฟ้าฟาดจากท้องฟ้า และปีศาจตัวถัดไปครับเป็นปีศาจเผ่าธาตุดั้งเดิมเอลิเมนต์และชื่อของมันก็มีชื่อว่า
アーシーズ。
เออร์ทิสครับจิตวิญญาณแห่งดินที่เกิดจากการรวมตัวของพลังงานธาตุดินและกล่าวว่าปกติมนุษย์ไม่สามารถที่จะมองเห็นตัวตนของมันได้ข้อมูลภายในเกมนะครับบอกว่าจิตวิญญาณดั้งเดิมที่แสดงถึงธาตุดินหนึ่งในมหาธาตุทั้ง4ที่สร้างโลกขึ้นมาตามคำกล่าวของอริสโตเติลมันมีคุณสมบัติของการเย็นตัวและการแข็งตัวที่ก่อให้เกิดการสลายตัวได้มันจึงถูกจัดเป็นธาตุที่ก่อให้เกิดการทำลายล้างได้นั่นเอง ต่อไปครับเป็นปีศาจเผ่าทูตพิภพจีเรและชื่อของเธอก็ชื่อว่า
ナルキッソス。
今後ともよろしく。
นาร์ซิสซัสคือชายที่มี <laughs> ชายคือชายที่มีหน้างดงามแต่เขามีนิสัยเย่อหยิ่งไม่สนใจความรักที่ผู้อื่นมีให้นอกจากความรักที่เขามีให้กับตัวเองเท่านั้นคำปฏิเสธของเขาได้ก่อให้เกิดโศกนาฏกรรมมากมายข้อมูลภายในเกมครับบอกว่าเขาคือเทพแห่งดอกไม้ของกรีกที่เป็นที่รู้จักในเรื่องของการหลงตัวเองและในบางครั้งก็กล่าวว่าเขาได้กลายเป็นดอกไม้ที่มีชื่อเดียวกันในให้หลังดั้งเดิมครับเขาคือชายที่มีหน้าตางดงามแต่หลังจากที่เขาได้เห็นเงาสะท้อนของตัวเองในน้ำเขาก็ตกเป็นเหยื่อของคำสาปที่ทำให้เขาไม่สามารถหลงรักใครได้อีกนอกจากตัวของเขาเอง
けられた。
よろしく。
ปีศาจตัวถัดไปครับเป็นปีศาจเผ่าปนเปื้อนโฟลและชื่อของมันก็มีชื่อว่า
レギオン。
ลีเจียน ปีศาจหรือกลุ่มของปีศาจที่สิงสู่มนุษย์ ปรากฏอยู่ในเหตุการณ์ที่พระเยซูทำพิธีขับไล่ปีศาจที่เข้าสิงชายผู้หนึ่ง โดยใจความสำคัญของเหตุการณ์ก็คือ พระเยซูได้เข้าหาชายผู้ที่ถูกสิงโดยปีศาจและถามชื่อของชายผู้นั้น แต่สิ่งที่ชายผู้นั้นตอบกลับมากลับได้คำว่าเขาคือลีเจียน ข้อมูลภายในเกมนะครับ พวกเรามีอยู่มากมาย จากวารสาร Book of Mark มันคือกลุ่มของก้อนจิตวิญญาณชั่วร้าย เป็นชื่อที่เคยถูกเรียกในช่วงยุคสมัยของโรม ที่อ้างอิงจากการจัดกระบวนกองทัพที่ประกอบไปด้วยทหารมากกว่า 5,000 นาย ต่อไปครับเป็นปีศาจเผ่าสัตว์ศักดิ์สิทธิ์โฮลี่และชื่อของมันก็มีชื่อว่า
早太郎。
ฮายะทาโร่คือชื่อของสุนัขที่ทำหน้าที่ปกป้องวัดโคเซนจิ เรื่องเล่าของมันเกิดขึ้นเมื่อประมาณ 700 ปีก่อน เมื่อมีแม่สุนัขป่าได้ให้กำเนิดลูกสุนัข 3 ตัวที่วัดโคเซนจินี้ แล้วมีนักบวชคอยดูแลแม่สุนัขตัวนั้นให้หลังจากที่แม่สุนัขได้กลับเข้าป่ามันไป มันได้ทิ้งลูกสุนัขไว้ตัวหนึ่ง ซึ่งทิ้งไว้เพื่อให้ทำเป็นหน้าที่ผู้เฝ้าวัดเพื่อตอบแทนบุญคุณต่อนักบวช และลูกสุนัขตัวนั้นก็คือฮายะทาโร่นั่นเอง ข้อมูลภายในเกมนะครับบอกว่าสุนัขศักดิ์สิทธิ์ที่ว่ากันว่าถูกฝังไว้ที่วัดโคเซนจิในจังหวัดนากาโนะประเทศญี่ปุ่น โดยที่ตำนานนะครับการจัดการปีศาจของมันมีอยู่มากมาย และอยู่ในใจของผู้คนหลายคนเลย ถึงแม้เขาจะจัดการกับปีศาจได้ แต่สุดท้ายเขาก็ได้รับบาดเจ็บสาหัส และตายไปต่อหน้านักบวชของโคเซนจิ ปีศาจตัวต่อไปครับเป็นปีศาจเผ่าอสูรเฟเม่และชื่อของเธอก็มีชื่อว่า
マナナンガル。
今後ともよろしく。
มานากังคือสิ่งมีชีวิตในตำนานของฟิลิปปินส์มีรูปร่างที่น่ากลัวที่ส่วนหัวและก็ส่วนล่างแยกออกจากกัน เชื่อกันว่าถ้าเอากระเทียมหรือเกลือมาโรยใส่ร่างกายท่อนล่างของเธอจะทำให้เธอเอาตัวมาต่อกันอีกไม่ได้ โดยชื่อของเธอมีความหมายว่าผู้แบ่งร่างตัวเอง ข้อมูลภายในเกมนะครับบอกว่าเธอคือแม่มดที่เป็นรู้จักกันในฟิลิปปินส์ที่เรียกว่าซิกิฮอเธอจะแบ่งส่วนบนและส่วนล่างของเธอออกจากกัน มีปีกที่เหมือนปีกค้างคาวที่งอกออกมาเพื่อใช้ในการบิน และเธอจะจู่โจมมนุษย์เพื่อดูดเลือดของพวกเขา ปีศาจตัวถัดไปครับเป็นปีศาจเผ่าเทพธิดาหรือเมกามิ และเธอก็มีชื่อว่า
デメテル。
今後ともよろしくですの。
ดีมีเทอร์ เทพีแห่งการเก็บเกี่ยวและการเกษตรของโอลิมปัส เป็นลูกสาวคนที่สองของโครนัสและลีอา มีลัทธิที่บูชาเธอชื่อชิโต ซึ่งหมายถึงสตรีแห่งเมล็ดพันธุ์ ข้อมูลภายในเกมนะครับคือเธอเป็นเทพเจ้าจากตำนานกรีก เธอคือพี่สาวของเทพซุสและเป็นเทพีแห่งการเกษตร เคยสอนเหล่ามนุษย์ถึงวิธีการเพาะปลูกเมล็ดพืช การพัฒนาของอารยธรรมจำเป็นจะต้องมีกฎซึ่งทำให้อีกชื่อหนึ่งของเธอที่ถูกเรียกว่าผู้นำมาซึ่งกฎนั่นเอง
存在する。
ถัดมาครับเป็นปีศาจเผ่าเทพธิดาเช่นกัน หรือก็คือเผ่าเมกามิ และเธอก็มีชื่อว่า
アナーヒター。
今後ともよろしく。
อนาฮิตา หรือชื่อเต็มอาเรดิสุระอนาฮิตะ คือเทพเจ้าชนชั้นผู้น้อยของตำนานโซโรอัสเทอร์ เป็นเทพีแห่งน้ำ ผู้ที่เคารพเธอจะเชื่อว่าเธอคือต้นกำเนิดของแม่น้ำทั้งหมดที่มีบนโลกใบนี้ ข้อมูลภายในเกมนะครับบอกว่าเธอคือเทพเจ้าแห่งเปอร์เซียจากตำนานของชาวโซโรอัสเทอร์ เธอคือเทพีแห่งน้ำผู้ที่ประทานแม่น้ำและแหล่งน้ำให้กับผู้คน ในขณะที่เธอถูกกล่าวว่าเป็นที่สูงส่งและสง่างาม เธอก็ขี่รถม้าที่ลากโดยม้าสี่ตัวจัดการกับเหล่าปีศาจและภัยชั่วร้ายต่างๆ ในฐานะเทพีแห่งสงครามเช่นกัน และปีศาจตัวถัดมาครับเป็นปีศาจเผ่าศักดิ์สิทธิ์โฮลี่และชื่อของมันก็คือ
チロンヌプ。
ชิรอนนุปุคือเทพเจ้าสุนัขจิ้งจอกสีดำที่ชาวไอนุนับถือ ถูกเล่าว่าเป็นเทพที่ซุกซนที่ชอบแกล้งคนในงานเทศกาลและคว่ำเรือที่พายไปมาในงาน ข้อมูลภายในเกมนะครับบอกว่าชื่อนี้หมายถึงสุนัขจิ้งจอกสำหรับชาวไอนุ มันคือสัตว์ศักดิ์สิทธิ์ที่คอยเตือนการมาถึงของรางร้าย เมื่อมีเสียงหอนดังมาจากภูเขา ผู้คนก็จะตอบสนองต่อเสียงนี้ว่าเป็นการเตือนการมาถึงของภัยพิบัตินั่นเอง และสุดท้ายของคลิปนี้นะครับคือปีศาจเผ่าศักดิ์สิทธิ์โฮลี่อีกตัวหนึ่งและมันมีชื่อว่า
シーサー。
ชีซ่าคือวิญญาณผู้พิทักษ์ในตำนานของชาวโอกินาวา ซึ่งผู้คนจะวางรูปปั้นคู่ของซีซ่าบนหลังคาหรือทางเข้าหลัก โดยที่รูปปั้นด้านซ้ายจะปิดปากเพื่อสื่อถึงการกักเก็บวิญญาณที่ดี และด้านขวาจะเปิดปากเพื่อสื่อถึงการขับไล่วิญญาณร้าย ข้อมูลภายในเกมบอกว่าชีซ่าคือสัตว์ศักดิ์สิทธิ์ที่ปกป้องบ้านเรือนจากวิญญาณชั่วร้ายและส่งเสริมเรื่องโชคลาภ รูปร่างของมันมีต้นแบบมาจากสิงโตจึงทำให้มีรูปร่างที่คล้ายคลึงกับโคมาอินุผู้พิทักษ์สุนัขสิงโต เรื่องเล่าของมันถูกพูดถึงอย่างมากมายในตำนานลิวคู ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ คอมเมนต์ กด Subscribe และกดติดตามแฟนเพจ Facebook เพื่อให้เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า มาตาเนะ